อัปเดตแรกของ Pet Simulator อย่างนั้นอ่ะโอเคแต่ตอนนี้มันเขาดาวหมดแล้วแต่มันยังไม่อัปเดตวันเนี้ยนั่นแหละเป็นอย่างนี้แทบทุกเกมนะครับพอมันเขาดาวหมดแล้วเนี่ยมันต้องรออีกประมาณนาที2นาที3นาทีอีกประมาณแป๊บนึงอ่ะเหมือนแบบเราต้องรอให้ dev เขาเหมือนแบบแม่งยังไม่พร้อมมาต้องรออีกแป๊บนึงให้มันอัปเดตนะครับซึ่งตอนนี้ก็รอมันหลุดเกมถ้ามันหลุดเกมมันน่าจะอัปเดตแต่ถ้าตอนนี้ยังไม่หลุดเกมก็ต่อให้ออกเข้าใหม่ก็น่าจะยังไม่อัปเดตป่าวะลองออกเข้าใหม่สักทีหนึ่งเพื่อความสบายใจเฉิบเฮ้ย waiting for available server ว่ะเฮ้ยเกมอัปเดตอยู่ถ้าอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่ไงอะฮะไม่ดีทำไม Roblox need to restart ทำไมเอ้าแล้วไป Roblox อัปเดตแทนไอ้นี่วอตไป Roblox กูอัปเดตแทน Pet Simulator เนี่ยแล้วสรุปกูต้องมารอ Roblox อัปเดต โอเคอัปเดตแล้วใช่ปะอะไรเนี่ย แต่ละอย่างกูปวดหัวเลยไม่รู้แต่เข้ามาแล้วครับอัปเดตแล้วป่ะอย่างเงี้ยยินได้อัปเดตแล้วป่ะใช่ป่ะเอ้ยมีคน rank 9แล้วไปอัปเดตแล้วครับแต่ผมไม่ rank 9หรอกเพราะว่าผมไม่นี่โอเคถือว่ามาอัปเดตแล้วจริงด้วยนะครับก็มี8 area ใหม่31ไอ้นี่ใหม่มี8ไข่ใหม่2 rank ใหม่หมายความว่าเราสามารถขึ้นได้ rank 10ยังไม่ rank 11แล้วก็อัพ4 new upgrade ไม่แน่ใจอันนี้คืออะไรแบบมีอัปเกรดใหม่4อันนั่นแหละแต่ไม่แน่ใจว่าคืออัปเกรดอะไรนะครับแล้วก็5 Sun Shiny Relics Garden mini game มีมินิเกมมากขึ้นแล้วก็มี Garden Merchant Fruit Machine แบบก็น่าเป็นแบบมินิเกมเกี่ยวกับพวกสวนแล้ว Garden Merchant นะครับเป็นแบบไม่แน่ใจว่าสวนนี่น่าเกี่ยวกับพวกผลไม้หรือเปล่านะครับแต่ว่ามี Garden Merchant เหลือจะเป็นแค่ธีมเฉยๆแบบเป็นธีม Garden เฉยๆแล้วก็ Rare Enchant Machine นะครับหรือว่าเป็นแบบเครื่องแบบเครื่อง Rare Enchant Machine อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอัปเดตแรกของ ฉันซึ่งมี game pass ใหม่ปะเกมไม่มีนะเอ้ยนี่ไงอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็น game pass เก่าเกมไม่มี game pass ใหม่ส่วนมีโค้ดไหมต้องเช็คก่อนนะเดี๋ยวเช็คก่อนมีโค้ดไหมเหมือนจะยังไม่มีโค้ดหรือเปล่าเหมือนยังไม่มีโค้ดนะครับค่อยว่ากันเรื่องโค้ดโอเคผมจะไปลองมี area เพิ่มขึ้นมาแบบไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบโอ้ตรงนี้ชัดเจนก็คือว่าโลโก้นี้เปลี่ยนแล้วนะครับคือให้แบบเหมือนแบบมันชัดขึ้นนะครับตอนแรกคือผมต้องดูชื่อว่าแบบมันคืออะไรแต่อันนี้ก็เหมือนแบบแทบไม่ต้องดูเลยก็คือมองแบบแรกก็รู้เลยอันนี้คือ merchant อันนี้คือที่อัปเกรด enchant อันนี้ดีอันนี้ดีครับอันนี้ดีผมจะลองไปที่ area ใหม่ก่อน 4.5 เป็นผมขาดอยู่ปิดเดียวเองนะ แล้วก็ผมเตรียมพร้อมไปแล้วนะครับเกี่ยวกับผมเตรียมพร้อมไปแล้วเกี่ยวกับอะไรใหม่คือนี่ครับ TNT 91 อันเตรียมพร้อมไปแล้วนะครับโอเคแต่ว่าใช้ TNT เล็กก่อนละกัน Let's go ว้าวว้าวเป็นธีมแบบ ธีมน่าจะเป็นธีมแบบเมืองจีนอันนี้ไม่น่าใช่ญี่ปุ่นนะเป็นแบบธีมแบบจีนนิดหน่อยแต่โคตรโคตรหนักโอ้ไป area ต่อไปโคตรหนักเลยเป็นแสนเลยครับท่านผู้ชม ผมคิดว่าผมจะไปให้ไวที่สุดฉะนั้นกิน potion coin แล้วก็ถ้าให้ผมสัตว์งับขนาดนี้ผมว่าน่าจะแตกว่ะผมว่าเราไปนี่เลยผมว่าเรามันเป็นแสนเลยอะถ้าให้สัตว์งับแบบนี้ผมว่าน่าจะมี <laughs> น่าจะไม่ได้แป๊บนึงขออนุญาตคือมันเพิ่มมา2 rank ก็จริงหมายความว่ามันสุดที่ rank 10นะครับซึ่ง rank 11ก็ยังไม่ปลดตรงนี้อยู่ดีโอเคช่างเรื่องของ rank มันไปก่อนละกันใส่สมุด4เล่มในการไปที่ต่อไปไม่รู้จะไปได้ไหม100,000เลยโอเคแต่ผมว่า สัตว์ยังไงก็งับช้าครับเพราะว่ามันสัตว์จาก area เก่าฉะนั้นผมคิดว่าเราไปมันสัตว์จาก area ใหม่มันปลดอย่างมันปลดแล้วนะครับฉะนั้นผมคิดว่าเราเปิดสัตว์จาก area ใหม่มาเลยมีแมวหน้าจีนแล้วก็โดมินัสผมเปิดได้3ผมเปิดได้ทีเดียวโอเคไม่เป็นไร ไม่มี rainbow มาเลยวะเฮ้ยนินจาผมยังเยอะกว่าอยู่ดีป่ะผมเพราะนินจาผมเป็น rainbow โอเคงั้นผมว่าเราไปถลุงก่อนค่อยว่ากันไปถลุงก่อนไม่ต้องห่วงครับผมเตรียมพร้อมไปละก็คือ TNT นั่นเองน่าใช้เวลาไม่นานตูมเดียว ปลดแค่นั้นแหละสกุลเงินใหม่ถ้าปลดนี่ถึง100,000แน่อ๋อนี่คือเทียบเกรด fruit อู้สามารถทำ rainbow fruit ได้โอ้งั้น rainbow fruit นี่คือแบบชิลแน่นอนผมว่าน่าจะไม่ใช่ปัญหาแล้ว rainbow fruit มีไอ้ปาล์มอยู่ตรงนี้แป๊บนึงผมลากไอ้ปาล์มขึ้นมาก่อน ฮัลโหลครับปาล์มน้องเหรอ โอเคปาล์มไม่ตอบผมอย่าลงแม่งสัตว์ฮัลโหลปาล์มลองพูดห้องนี้ได้ไหมห้องล่างพูดไม่ได้วะอ๋อปาล์มมันพูดไม่ได้ <laughs> เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงกับอัปเดตใหม่บ้างครับน้อง
โอ้ ก็
โอเคน้องถือว่าดีใจละ
ก็มึง เอาเฮ้ย
เรียบร้อยที่ว่าผมเตรียมตัวมาผมเตรียมตัวเกี่ยวกับ TNT มาเยอะนะครับเกไม่สน15ไม่สนไอ้เหี้ยกูมี TNT กูดองไปเยอะ อ๋อตรงนี้เป็น Garden Merchant อันนี้คืออีกหนึ่งอัปเดตใช่ปะแล้วก็มีมินิเกมใหม่เราควรลองป่ะเราควรลองให้ท่านผู้ชมดูป่ะใช่ป่ะปั๊ม
ที่เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่ามันเล่นยังไง
โอเคป่ะโอเคครับผมจะเป็นหนูทดลองกับมินิเกมนี้เองไม่รู้ว่ามันเล่นไงอย่าบอกรดน้ำต้นไม้อ่ะอ๋อมันเป็นมินิปลูกผักเหรอเชียปลูกผักว่ะโลครับ Stardew Valley แต่มันเป็นมินิเกมไงวะเงี้ยมันก็ไม่ใช่มินิเกมป่ะเงี้ยมันก็เหมือนแบบที่เรามาปลูกผักโอเคแปลว่า garden ไม่ใช่แค่ธีมครับแปลว่ามันมีแบบเป็น garden จริงๆเว้ยมีเป็นสวนให้เราจริงซึ่ง 400,000 เพชรปลดตรงนี้แต่ว่าผมยังไม่รู้อะไรก็ยังไม่ปลดหรอกกันอันนี้คือ empty ไม่มี seed ใส่ไอ้พวกนี้ยังไม่รู้ครับระบบอะไรไม่รู้แต่น่าเป็นระบบปลูกผักเชี่ยดีว่ะน่าเป็นไฮไลท์ของอัปเดตนี้ใช่น่าเป็นไฮไลท์ของอัปเดตนี้เลยครับโอเคแต่เราไม่สนใจเราจะไป area สุดท้ายแบบเราไป area สุดท้ายแบบไม่รีบร้อนเท่าไหร่แต่เราระเบิดยัดหมดแค่นั้นเอง ไม่ค่อยรีบหรอกแต่ระเบิดยัดหมดอุ้ยตรงนี้มันแข็งว่ะแข็งในขนาดที่ว่าแบบ TNT ผมระเบิดทีเดียวไม่พังนะดูดิต้องใช้2ปาบอะดูดิอันนี้แข็งจริงนะอันนี้คือโคตรแข็งเลยเคแต่แข็งไม่เท่า TNT กูหรอก เฮ้โอเคครับไปต่อนี้350ตรงนี้เป็นปราสาทแต่เข้าได้แหละในอนาคตแต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจมันจะมีมาปลดให้เข้าได้ไหมโอเคครับไปต่อแบบไม่รีบร้อนไงน้องพี่ไปก่อนละโหแต่ถ้าดูจากสภาพนะครับถ้ามันแข็งขนาดนี้ถ้าคนไม่มีทีผมบอกเลยว่าน่าจะกระอักเลือดตายอยู่ถ้าคนไม่มี TNT นะรู้สึกว่าเกมนี้มันจะอัปเดตเป็นรายสัปดาห์นะครับฉะนั้นมันก็เลยอัปเดตไม่ได้เยอะมากแล้วนะสัปดาห์หน้าน่าจะมีอัปเดตอีกสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นวันที่21แถวนี้ปะ22 23แถวนั้นแหละน่าจะมีอัปเดตอีกมันอัปเดตเป็นรายสัปดาห์ครับโอเค ถึงด่านสุดท้ายแบบรวดเร็วไปปาล์มพี่ถึงด่านสุดท้ายนะน้อง
โอ้ผมยังค้างในด่านเดิมนะพี่
เรียบร้อยถึงด่านสุดท้ายครับผม แล้วก็นี่ประมาณ 6 วันนะครับ ถึงจะปลดด่านต่อไป เฮ้ย มีอะไร มี secret มีอะไรด้วย มีอะไรอยู่ข้างหลังด้วยเอ้ย มีอะไรอยู่ข้างหลังด้วยเมื่ออ่านไม่ออกเพสตัน was here เพสตันอยู่ตรงนี้ อะไรวะผมอ่านอีกอันนึงไม่ออก higher score corner 7.5 เต็ม 10 high score ไม่รู้เหมือนกันนี่คืออะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเหมือนจะมีป้ายเล็กๆแอบอยู่ข้างหลังนะครับส่วนไอ้ปาล์มก็ปล่อยไปมันน่าจะแบบมันน่าจะอยากรู้อยู่ว่าผมพูดถึงอะไรแต่ว่า มันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนใช้สัตว์เลี้ยงโง่ๆของมันกัดอะไรแบบนี้ไปนะครับ ปล่อยมันไป
ครับผม
<laughs> โอเคแต่ว่าไฮไลท์ไปคือการเปิดไข่ยังไงล่ะไข่นี้มีมูลค่า 70 กูเปิดได้ 2 ทีพอดี เฮ้ยสีลุงไม่ออกเลยวะทำไมวะ ผมไม่ได้คิดไปเองนะเว้ยแต่สีลุงไม่ออกเลย โอเคออกละ ว้าวเขาเรียกถึงแม้ว่ามันจะปลดมาไม่เยอะนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มี TNT ผมว่าน่าจะกระอักเลือดอยู่อะคนที่ไม่ใช้ TNT ผมว่ากระอักเลือดแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเยอะพอตัวโอเคแต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปลองรีวิวระบบ garden อีกสักรอบนึง เพราะว่าระบบนี้น่าเป็นไฮไลท์ของอัปเดตนี้นะครับ ระบบปลูกต้นไม้ทำฟาร์ม และน่าซื้อ seed จากตรงนี้ปะใช่ นี่น่าเป็นที่ซื้อ seed นะครับ โอเค แล้วผมจะลองไปนี่ดูโอเคครับ จะลองมาลดน้ำต้นไม้ดู น่าปลูกตรงนี้ปะ ready แล้ว โอ้ได้ตังค์ว้าวดีอันนี้ดี ปลูกแล้วได้ตังค์โอเค งั้นหมายความว่ามือจะบอกว่าไอข้างหน้าหมายถึงว่าไอผลไม้ข้างหน้าเนี่ยจะมีความสำคัญมากๆตรงที่ว่าเราต้องไปซื้อมันบ่อยๆนะครับเพื่อให้นี่ร้านค้าตรงนี้นะครับเราต้องมาซื้อมาบ่อยๆนะครับ respect จะได้เพิ่มแล้วพอ respect เพิ่มใช่ป่ะเราจะได้นี่ไงเขาเรียกจะได้แบบจะได้มันจะได้ขายของเราได้6ช่องนะครับซึ่งเราก็จะรวยผมเห็นในปาล์มน่าสงสารผมจะช่วย TNT มันลูกนึง ไงแล้วคนดีแล้วก็เดินออกเนี่ยขอไปลองเช็ค Trading Plaza หน่อยน่าจะมีอะไรใหม่ๆแหละคนยังเยอะเหมือนเดิมนี่ขนาดแบบอ๋อนี่เป็นประมูลนะมันจะมีการประมูลมาแล้วนี่พอรู้อยู่ว่ามันจะมีแบบประมูลมาแล้วนะครับอุ้ยต่อไปเป็นประมูลตัวใหญ่ต่อไปเป็นประมูลตัวใหญ่ลองไหมเป็น Huge Pineapple Cat นะครับเป็นแบบ golden ด้วยเป็นประมูลตัวใหญ่ขอรู้ว่ามันเปิดราคามาที่เท่าไหร่อันนี้น่าแบบไม่มีคนต่อรองแบบไม่มีคนต่ออันนี้ขึ้น โอ้ 3.5 พ่อแยกย้ายครับแยกย้ายแต่ผม list item ได้นะสมมติผมอยากประมูลแบบ Rift Dragon อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ราคาไปผมจะเริ่มที่ราคาที่ 50,000 นะขำๆอันนี้แบบขำๆนะไม่คุ้มหรอกแต่ว่าขอลองแบบขำๆนะขำๆไปถ้าใครได้ 50,000 ก็ถือว่าไปเลยถือว่าแบบลองระบบใหม่เกมมาดูกันนะครับว่า Rift Dragon จะไปจบที่ขนาดไหนนะครับมันราคาอยู่ประมาณ 60,000 แต่ว่าผมจะใส่ที่ 50,000 เท่านั้นนะครับมาดูกันนะครับว่ากูอาจจะขาดทุนก็ได้ใครไม่รู้มาดูกันว่ามีคนวาง bid ไหมไม่มีผมก็รับเต็มเฮ้ยไม่มีจริงหรอมันยังไม่มีใครมองประมูลปะวะ50,000ตัวนี้คือถูกมากเลยนะคือแบบใครวาง 51,000ก็คือได้เลยนะแบบรับเต็มเลยนะนี่มีคนวางแล้วครับ 50,000 น่าจบที่ 50,000 หรอด้วย <laughs> มีคนจะต่อไหมมีใครต่อไหมไม่มีเลยหรอเฮ้ย 50,000 นะเว้ยมันขาดทุนนะเว้ยเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยแบบมีคนหน่อยเว้ย 60,000 70,000 เว้ยเอาหน่อยเว้ยใคร 60,000 เว้ย เรียบร้อยครับ51,000ตัดไปเฮ้ยมันไม่บวกเวลาด้วยว่ะมันไม่บวกเวลาด้วยว่ะมันแบบ51,000ก็คน51,000เลยไม่มีใครอ๋อบวกเวลาแล้ว52,000ครับผมเอาว่ามัน61,000 Rift Dragon ตอนนี้ขึ้นไป61,000 61,000ก็ถือว่ายังคุ้มนะสำหรับ Rift Dragon มันน่าสูงถึงมัน70,000แต่ว่า60,000ก็โอเคอุ้ยมีคนใส่ไป80,000เชี่ยถือว่าคุ้มแล้วถือว่าโอเคแล้วถือว่าโอเคเป็นราคาที่โอเคน่าจะไม่สูงไปกว่านี้แล้วครับ80,000นี่ถือว่าแบบสุดๆมากๆละ Rift Dragon ครับผมจบที่80,000ถือว่าผมรับเต็มนะครับ80,000โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองไปเปิดไอ้นี่เปิดไข่ท่านผู้ชมดูกันลองหาตัวแบบสูงสุดตัวสูงสุดของมันน่าเป็นตัวนี้ป่ะแมวหน้าชมพูไม่รู้ผมจะมีโอกาสได้ป่ะนะถ้าไปฟิวน่าได้อยู่แต่นี้น่าจะนานวะ หุ้ยได้แมวใส่หมวก
ไอ้ปั๊มอยู่ด่านไหนวะ
โอเคเรามาทำเป็นโกลคือไหนวะมันคือ Prince Dragon ป่ะ นี่ตีเท่าไหร่98,000 เรายังมีวัฒนาได้ไหมก็อยู่ที่ว่าผมจะฟิลได้หรือเปล่าถ้าผมฟิลได้ก็แต่ว่าน่าจะไม่พอหรอกผมเปิดมานิดเดียวนะครับต้องไปเปิดเป็นชั่วโมงอะแต่ว่าฟิลได้ประมาณ2ทีสัตว์ได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้วะต้องเป็นตัวมั่วๆเมื่อกี้ปะตัวไหนวะไม่รู้อะสุ่มไปก่อนสุ่ม
มุม
โอเคได้ตัวเดิมชิบหายสุ่มตัวใหม่ได้ตัวเดิม22ใส่เลยนี่ใส่เต็ม5อันนี่อีก5นี่อีก2ตัวนี่อีกตัวนี่อีก5ตัวปะ ต้องมาแหละ เอานี้ไปด้วยปะไซบอกโดมินัสกูให้ปะ โอ้โห
โอ้ยฟาร์มอย่างนาน
โอเคประมาณนี้ครับอัปเดตใหม่เบสบอลอะไรเพชรซิมเจอกัน